ครับก็
ค่ะ
เพิ่งจะเจอข้อมูลบอกว่า นี่ระดับโลกนะคิดว่าเป็นอย่างนั้นก็คือว่า ในธุรกิจการเงินเนี่ยทุกอย่างนะตั้งแต่แบงก์ประกันภัยประกันชีวิตอะไรต่างๆพวกนี้นะ
ค่ะ
รวมถึงหลักทรัพย์นะที่สำคัญนะ
อืม
เดี๋ยวนี้ใช้ เอ ไอ เหมือนว่า ระดับครึ่งนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละแทนคนเลยพูดง่ายๆว่าคนไม่ต้องรับปลดคนด้วย
ค่ะ อืม
นะก็เห็นอย่างที่เราเห็นแบงก์บอกว่า retire ไปเลย early retire
อืม
เพราะตอนนี้หนักขึ้นก็คือว่าแม้กระทั่งตำแหน่งที่สำคัญใช้สมองเยอะๆ
ค่ะ
ก็โดนนะ <laughs> ที่เขาบอกไงว่าพวกที่แบบอายุกำลังเต็มที่กำลังความสามารถสูงสุดเนี่ยปลดเพราะว่า
อืม
เอ ไอ มาแทนได้
ค่ะ
นะนี่ก็เป็น อะไรที่น่ากลัวมาก นะครับแล้วก็ เอ ไอ เข้ามาทำได้ดีเพราะว่า
อืม
พวกนี้มันใช้ใช้ความคิดทั้งนั้นนะนะใช้ข้อมูลใช้ความคิดไม่ได้ใช้ physical นะไม่เหมือนโรงงานที่ยังต้องใช้คนใช้อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าห่วงมากนะเราในฐานะที่อยู่ในวงการนี้เราก็ต้องรับรู้ไว้
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็จริงๆเมืองไทยเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ก็ยังไม่ค่อยเห็นมากนะก็เพิ่งประกาศไปอะไรไปก็ยังปลดไม่มากอะไรต่างๆแต่ว่ามันมีข้อมูลจากต่างประเทศที่เข้ามาในประเทศไทยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออน่ากลัวเพราะว่า
อืม ค่ะ
ตอนเนี้ย พวก trading ในประเทศไทยนะในตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะ กลายเป็นโปรแกรมเทรดนะก็ก็มีการบ่นกันนะพวกโดยเฉพาะพวกที่เขาเป็น
ค่ะ
speculator ในเมืองไทยเนี่ยนะเป็นนักเก็งกำไรขาใหญ่ๆอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็บ่นมาพักใหญ่แล้วว่าสู้ไม่ไหว
อืมอืม ค่ะ อืม
นะเทรดสู้ไม่ไหวเลยเพราะว่าเขาเร็วแล้วเขาที่สำคัญก็คือว่า เขาเขาต้นทุนถูกมากนะ
ค่ะ
ต้นทุนที่ว่านี่คือแม้กระทั่งต้นทุนเทรดหุ้นเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ถ้าเป็นคนที่เทรดเท่านี้เป็นคนไทยเนี่ยนี่
อืม
คุณต้องเสียคอมมิชชั่นจุดเท่าไหร่ก็น้อยมากอยู่แล้วนะแต่แต่ต่างประเทศมาเทรดเนี่ยโอ้เป็นโปรแกรมเทรดเร็วมากเยอะแยะ
อืม
high frequency แล้วก็
ค่ะ
ค่าธรรมเนียมนิดเดียว
อืม
เขาก็ได้เปรียบไงเพราะว่าไอ้ความการเทรดหุ้นเนี่ยมันต้องอาศัยความเร็วตอนนี้
ใช่
volume ความเร็วอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นจริงๆตรงเนี้ย
ค่ะ
จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เขาเลิกเลิกเลิกบ่นละเพราะไม่รู้บ่นยังไงเพราะมันแก้ไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณจะบอกว่าเลิกให้เทรดแล้วจ้าปิดเลยมันไม่ได้เพราะโลกมันกำลังหมุนไปทางนี้ถ้าคุณเลิกอย่างนี้นะอีกหน่อยเมืองไทยก็ตลาดไทยก็จะไม่มีเทรดเลยเขาบอกเขาเขาเลิกเทรดด้วยด้วยคนด้วยมือช้าๆแล้ว
อืม ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเมืองไทยยังอยากรับให้เขาเข้ามาซื้อขายหุ้นได้ก็ต้องยอมจะจะใช้โปรแกรมจะอะไรใช้ไปทุกคนมีสิทธิ์นี่ไม่ได้ห้ามใช่ไหม
อืม ค่ะ